เจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำปาราชิกข้อที่ 3 คือการห้ามฆ่ามนุษย์ มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ปาราชิกข้อที่ 3 พระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นเพื่อป้องกันความโหดร้ายและการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ต้นบัญญัติก็มีว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงอสุภกรรมฐานให้ภิกษุปฏิบัติ เมื่อภิกษุปฏิบัติอย่างอุกฤษก็เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตของตน จึงพากันฆ่าตัวตายบ้าง ฆ่ากันเองบ้าง จ้างคนอื่นให้ฆ่าบ้าง วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเห็นภิกษุว่ามีน้อยลงจึงถามพระอานนท์ พระอานนท์ทูลความทั้งหมดให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าจึงให้ปฏิบัติกำหนดลมหายใจเข้าออกแทน และแสดงคุณและโทษของการทำลายชีวิต แล้วจึงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุใดจงใจพรากกายมนุษย์จากชีวิต หรือแสวงหาสัตตาอันจะปลิดชีวิตให้แก่มนุษย์นั้น ภิกษุนั้นเป็นปาราชิกหาสังวาสมิได้ ต่อมามีอนุบัญญัติติดตามมาว่าเมื่อภิกษุฉัพพัคคีย์หลงรักภรรยาของอุบาสกคนหนึ่ง มีความอยากได้จึงพรรณนาถึงความตายให้อุบาสกได้ฟัง ที่สุดอุบาสกตายในที่สุด ภรรยาของอุบาสกจึงติเตียนภิกษุเรื่องทราบถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเรียกภิกษุนั้นมาไต่ถาม แล้วตำหนิภิกษุจึงบัญญัติสิกขาบทต่ออีกว่า ภิกษุใดจงใจพรากกายมนุษย์จากชีวิต หรือแสวงหาสัตตาอันจะปลิดชีพให้แก่มนุษย์นั้น โดยที่สุดกล่าวพรรณนาหรือชักชวนให้เขาตาย ภิกษุนั้นเป็นปาราชิกหาสังวาสมิได้ วินิจฉัยว่าเป็นหรือไม่เป็นอาบัติปาราชิก มีตัวอย่างดังนี้นั่นก็คือ 1. ภิกษุกลุ่มหนึ่งไปเยี่ยมภิกษุอาพาธได้พรรณนาคุณของความตายด้วยเมตตา ภิกษุอาพาธเกิดความเบื่อหน่ายจึงฆ่าตัวตาย พระพุทธเจ้าวินิจฉัยว่าเป็นปาราชิก ในตัวอย่างที่สองภิกษุรูปหนึ่งทับเด็กที่เขาเอาผ้าปิดไว้ตาย พระพุทธเจ้าวินิจฉัยว่าไม่เป็นอาบัติเพราะไม่มีเจตนา ในเรื่องที่สามภิกษุรูปหนึ่งจัดอาสนะในบ้าน เอามือไปหยิบเอาสากอันหนึ่งออกมา แต่สากอีกอันหนึ่งที่พิงกันล้มไปทับเด็กตาย โดยไม่ตั้งใจ พระพุทธเจ้าวินิจฉัยว่าไม่เป็นอาบัติ ในเรื่องที่สี่หญิงคนหนึ่งมีครรภ์ถี่มาก ไปให้ภิกษุทำยาให้กิน หญิงนั้นตาย วินิจฉัยว่าเป็นปาราชิก ในเรื่องที่ห้าภิกษุกลุ่มหนึ่งพากันขึ้นไปทับภิกษุอีกรูปหนึ่งให้ตาย แต่ภิกษุนั้นไม่ตาย วินิจฉัยว่าไม่เป็นปาราชิก แต่เป็นปาจิตตีย์ ในเรื่องที่หกภิกษุหมอผีรูปหนึ่งฆ่ายักษ์ตาย วินิจฉัยว่าเป็นอาบัติถุลใจ คำว่ามนุษย์หมายถึงตั้งแต่ปฏิสนธิในครรภ์ องค์ประกอบการฆ่ามี 5 อย่าง นั่นก็คือ 1. ผู้นั้นมีชีวิต 2. รู้ว่าผู้นั้นมีชีวิต 3. จิตคิดจะฆ่า 4. พยายามฆ่า 5. เขาตาย ลักษณะรองลงมาเช่นภิกษุฆ่าเองหรือใช้ให้คนอื่นฆ่า เขาไม่ตายเพียงแต่บาดเจ็บสาหัสเป็นถุลใจ บาดเจ็บเล็กน้อยเป็นทุกกฏ ลักษณะที่ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ไม่รู้ 2. ไม่ได้ตั้งใจ 3. ไม่ประสงค์จะให้ตาย เรื่องราวเหล่านี้อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังในปาราชิกข้อที่ 3 คือการห้ามฆ่ามนุษย์อาตมาภาพขอเจริญพรกับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่รับฟังจงมีปัญญาในการรับรู้รับฟังและนำไปประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปเจริญพร